สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งตอนที่ 4 และตอนที่ 5 นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับกับเพจเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go ตอนที่ 4 ไม่ได้เจอกันนานเลยนะมิผิดจากความทรงจำนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้าได้เจอพวกมัน เจ้าของร่างคนก่อนต้องการกินแกนของหมาป่าหิมะ เพื่อปรับแต่งปราณโลหิตผลสุดท้ายคือเกือบตาย แต่บัดนี้ข้าได้ถือกำเนิดใหม่แล้ว มาได้เหมาะ ทักษะกรงเล็บอินทรี ฮ่าฮ่าทักษะกรงเล็บอินทรีสั่งยอดเยี่ยมยิ่งนัก ลองอีกครั้ง มหาวิสากืนดารา ได้รับค่าประสบการณ์1หน่วย2หน่วย3หน่วย5หน่วย12หน่วย13หน่วย35หน่วย36หน่วย37หน่วย ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์50หน่วย และค่าความคลั่ง3แต้ม สมกับเป็นมหาวิชากลืนดาราสามารถกลืนกินพลังวิญญาณของผู้อื่น พร้อมกับได้รับค่าประสบการณ์ด้วย ไม่เลวมาต่อกันเลย ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะทมิฬได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์50หน่วย และค่าความคลั่ง3แต้ม ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์50หน่วย และค่าความคลั่ง3แต้ม ปราณโลหิตในร่างกายพุ่งพล่าน และเส้นลมปราณล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยพลังภายใน ตัวก็รู้สึกว่าเบากว่าแต่ก่อน จากนี้ไปข้าเองก็เป็นผู้ฝึกตนเช่นกัน ที่นี่มีหมาป่าหิมะอยู่มากมาย จะปล่อยให้เสียเปล่าไม่ได้ เอาละทีนี้มาลองศาสตราวุธบ้างดีกว่า หมัดเยือกแข็ง ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะ 5 ตัวได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 250 หน่วย และค่าความคลั่ง 15 แต้ม ว้า พลังของถุงมือนี่แข็งแกร่งยิ่งนัก ค่าประสบการณ์ของหมาป่าหิมะคือ 50 หน่วย และศาสตราวุธที่ทรงพลังเส้นนี้ ต้องใช้คู่กับสิ่งนี้ ใช้บัตรค่าประสบการณ์ 10 เท่า เอาละพวกแกเข้ามาให้หมดเลย อย่าเข้ามาเลย แล้วแจ้งเตือนก็ได้เด้งขึ้นมารัวๆนะครับขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะ 7 ตัวได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 3,500 หน่วย และค่าความคลั่ง 21 แต้มขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะ 9 ตัวได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 4,500 หน่วย และค่าความคลั่ง 27 แต้ม ขอแสดงความยินดีด้วยที่สามารถสังหารหมาป่าหิมะ 5 ตัวได้สำเร็จ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น 6 ได้สำเร็จ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น 7 ได้สำเร็จ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณยกระดับเข้าสู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น 8 ได้สำเร็จ ทันทีที่ระบบแจ้งเตือนสิ้นสุดนะครับ ก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งปรากฏขึ้นมา ลาซาหมาป่าหิมะ ลาซาหมาป่าหิมะงั้นเหรอ ลาซาหมาป่าหิมะตัวนี้เป็นซื่อทองด้วย สมควรจะเป็นบอส รับภารกิจรองสำเร็จ สังหารลาซาหมาป่าหิมะ เพื่อกำจัดอันตราย รางวัลสำเร็จภารกิจ ค่าประสบการณ์ 5,000 หน่วย สามารถเรียกลาซาหมาป่าหิมะมาเป็นสัตว์ขี่ได้ ฮะ รางวัลของภารกิจนี้สุดยอดจริงๆ หากเป็นปกติแล้ว ลาซาหมาป่าหิมะ คงจะยอมตายเสียดีกว่าที่จะเป็นสัตว์ขี่ แต่รางวัลของภารกิจนี้เป็นสิ่งจำเป็น มาเข้ามาเลย มาสนุกกัน ครึ่งเดือนต่อมา อี้เทียนอวินอยู่ที่ใด เจ้าตำหนักซีพวกท่านคงจะไม่ได้นำตัวคนหลบหนีไปแล้วหรอกนะ วันนี้ข้าต้องได้คำอธิบาย หากเจ้าขยะนั่นหายตัวไปแล้ว แล้วความแค้นของน้องชายข้าจะทำเส้นไหล เทียนอวินได้กล่าวไว้แล้วว่าเขาจะไม่หนี ดังนั้นเขาต้องรักษาสัญญาแน่นอน โปรดอยู่ในความสงบกันด้วย อย่าพึ่งร้อนรน ฮึก็แค่ขยะ แม้ว่ามันจะมาแล้วอย่างไร ตำหนักเทียนเสวียนเป็นฝ่ายสังหารศิษย์ของข้าก่อน หากมันไม่มาประลองละก็ นิกายของเราจะเข้าไปในโบราณสถานเทียนเสินจมสวรรค์ได้อย่างไรกัน ตามคาดมันเล็งตำแหน่งในการเข้าสู่โบราณสถานไว้ หากฆาตกรหนีไป ตำหนักเทียนเสวียนของพวกท่านจะต้อง เหตุใดข้าจึงต้องหนีกัน ฮะ ในเมื่อข้าสัญญาแล้ว ข้าย่อมทำตามที่สัญญาไว้แน่นอน ตอนที่5ข้าคิดว่าเขาจะหนีไปแล้วเสียอีก เนื้อตัวสกปรกเส้นนี้ที่ผ่านมาเขาคงไปซ่อนตัวอยู่ในภูเขามางั้นสินะ แต่รู้สึกเหมือนว่าเขามีบางอย่างต่างจากเดิมนะ ไม่ได้หนีไปงั้นหรือ ดูเหมือนว่าจะมีความกล้าอยู่บ้าง ตอนนี้ก็มากันครบแล้ว เจ้าตำหนักซีข้าคิดว่าสมควรเริ่มกันได้แล้ว นี่เขากลับมาทำไมกัน ฮึก็กลับมาทำตัวเป็นตัวถ่วงเส้นเคยนั่นแหละ เทียนอวินยังไม่ได้หนีไป ฮึด้วยขยะเส้นนี้ พวกเราสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายแน่นอน ต้องชนะ3 ใน 5 ผู้ชนะจะได้รับตำแหน่งในการเข้าสู่โบราณสถาน ชนะ3 ใน 5 รอบแรกฝั่งท่านจะส่งใครมา แน่นอนว่าเป็นข้า เทียนอวินอย่าฝืนตัวเองเชียวล่ะ เจ้าจำเอาไว้ว่าแม้ว่าจะเป็นการประลองเป็นตาย แต่เจ้าสามารถยอมแพ้ได้ ถ้าหากข้ายอมแพ้ เส้นนั้นข้าก็ไม่คู่ควรแก่การให้ท่านน้าปกป้องแล้ว ฟางอวิน รอบนี้เจ้าไปเสีย ขอรับผู้อาวุโสสอง น้องชายของเขาเพิ่งตายไปด้วยน้ำมือของมัน ดังนั้นเขาต้องไม่ออมมือเป็นแน่ คราวนี้เจ้าเด็กนี่ต้องตายอย่างแน่นอน รอบนี้คือการประลองเป็นตาย เจ้าสามารถยอมแพ้ได้ แต่เจ้าต้องลงจากสนามประลองเท่านั้น มิเช่นนั้นก็ไม่มีเหตุผลพอให้ยอมแพ้ ฮึเจ้าขยะ เจ้าไม่มีโอกาสได้ลงจากสนามประลองหรอก ข้าจะฆ่าเจ้าเสีย เพื่อให้ได้รู้ชะตากรรมของคนที่กล้าฆ่าน้องชายของข้า งั้นหรือ ข้าเองก็อยากเห็นเช่นกัน ลงมือเสีย ข้ารีบอยู่ ข้าจะให้เจ้าได้เห็นเองว่าเจ้ามันอ่อนแอเพียงใด ทักษะวิสากรงเล็บอินทรี ไม่ต้องกังวล เทียนอวิน แม้ว่าเจ้าจะเอ่ยปากยอมแพ้ แต่ข้าก็จะช่วยเจ้าอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าท่านยังคิดว่าเจ้าขยะนี่จะมีโอกาสอีกงั้นหรือ จงตายเสีย มหาวิสากืนดาลา อะไรกัน นะ นั่นมันวิสาสนิดใดกัน พลังของข้า ได้รับค่าประสบการณ์1หน่วย 2หน่วย 3หน่วย 16หน่วย 17หน่วย ปล่อยข้าเสีย 23หน่วย 24หน่วย 33หน่วย 34หน่วย 56หน่วย 57หน่วย นั่นมันพิษ เทียนอวิน อันตราย เจ้าตำหนักสิ อย่าฝ่าฝืนกฎสิ หลีกทางข้าเสีย อะฮือ จะเจ้า พิษอีกแล้วเหรอ ทั้งพี่ทั้งน้องไม่ต่างกันจริงๆ ฟางอวิน ฮะ ฟางอวิน ยินดีด้วย คุณสังหารฟางอวิน ศิษย์ของนิกายเทียนหลิงได้สำเร็จ ได้รับค่าประสบการณ์ 700 หน่วย ค่าความคลั่ง 20 แต้ม ยินดีด้วยคุณได้รับโอสถฟื้นฟู1เม็ดจากการปล้น นั่นคืออี้เทียนอวินผู้นั้นจริงๆงั้นหรือมิใช่ว่าเขาคือขยะหรอกหรือเหตุใดเขาจึงแข็งแกร่งเช่นนี้กัน เทียนอวิน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ความแข็งแกร่งที่เขาสำแดงออกมานั้นมันไม่ด้อยไปกว่าศิษย์ที่อยู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น7หรือ8เลยนะ ลงมือได้โหดเหี้ยมนักกลับกลายเป็นว่าเจ้ามีขอบเขตการฝึกตนเหนือกว่าเขา มิประหลาดใจเลยที่เจ้าสามารถฆ่าฟางเสินได้ พี่น้องสองคนนี้ต่างตกตายเพราะมีดพิษที่พวกเขาคิดจะลอบโจมตีข้าทั้งนั้น และในระหว่างการประลองเป็นตายหากข้าไม่สู้ข้าก็ตาย เจ้าเด็กนี่ต้องตาย รอบที่หนึ่งอี้เทียนอวินจากตำหนักเทียนเสวียนชนะ ฮะเทียนอวินเจ้าลงมาได้แล้ว รอข้าสักครู่ใครบอกกันว่าเขาสามารถลงไปได้สังหารศิษย์ของนิกายเทียนหลิงแล้วคิดจะหนีงั้นหรือ ในเมื่อเขาชนะเขาจะต้องสู้ต่อไป ผู้อาวุโสเจ้าท่านต้องการฆ่าอี้เทียนอวินจึงไม่อนุญาตให้พวกเรายอมแพ้และเมื่อเห็นว่าเขาชนะท่านกลับให้เขาสู้ต่ออีก นิกายเทียนหลิงที่มีชื่อเสียงด้านความยุติธรรมกลับทำทุกอย่างเพียงเพื่อให้บรรลุเป้าหมายงั้นหรือ เทียนอวินรีบลงมาพักฟื้นเสียอย่าบุ่มบามไป ท่านเจ้าตำหนัก ข้าไม่เป็นไรท่านอยากให้พวกเขามองว่าข้าเป็นขยะไปตลอดงั้นหรือ เทียนอวินเขาไม่เคยขัดคำสั่งข้ามาก่อนในช่วงระยะสั้นๆที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ตราบใดที่เจ้ายังคงยืนอยู่สนามประลองอีกไม่ช้าเจ้าก็จะได้กลายเป็นเพียงขยะแล้วโม่เสิงรอบนี้เจ้าไป ขอรับผู้อาวุโสเจ้า ศิษย์ชั้นยอดของนิกายเทียนหลิงโม่เสิง โม่เสิงที่แท้เป็นเขาคราวนี้ไม่มีทางโชคดีแน่อี้เทียนอวินจะชนะได้หรือไม่กันนะเขาอยู่ขอบเขตปรับแต่งกายาขั้น9เสียวนะ เจ้าแข็งแกร่งอย่างแท้จริงแต่การเคลื่อนไหวของเจ้ามันแข็งทื่อเกินไป และไร้ความยืดหยุ่นแม้พละกำลังจะมากล้นทว่าความเร็วกลับต่ำตม ตราบใดที่เจ้ารับมือข้าได้3ขบวนท่า ข้าจะยอมแพ้เอง ขอบคุณศิษย์พี่โม่สำหรับคำชี้แนะขอรับ แต่หากคิดว่าแค่3ขบวนท่าจะสามารถจัดการกับข้าได้ ข้าเกรงว่าท่านคงจะดูหมิ่นกันเกินไป หากเป็นเช่นนี้ข้าขอเพียงขบวนท่าเดียว ข้าก็สามารถจัดการท่านได้แล้ว ฮึ เจ้าเด็กนี่มีความสามารถเล็กน้อย แต่สมองกลับมีปัญหาเสียได้ ขบวนท่าแรก ย่างก้าวท่องเมคา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเห็นหรือไม่ว่าข้าอยู่ที่ใดกัน นั่นคือวิชาเฉพาะของนิกายเทียนหลิง ย่างก้าวท่องเมคา เฮ้อ แค่นี้เองเหรอ ถ้างั้นนี่ล่ะเป็นอย่างไร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับระบบเพิ่มระดับบ้าคลั่งตอนที่ 4 และตอนที่ 5 นะครับ และก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้ หรือว่าอยากจะอ่านก่อนใครนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจผู้แปลกันเลยนะครับ กับเพจ เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหารนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละนะครับ สุดท้ายนี้ก็จะกราบขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ